อยากหาแหวนสักวงเป็นของขวัญให้กับตัวเอง หรือมอบให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใย ในโอกาสพิเศษต่างๆ เรื่องแหวนไว้ใจผม บางอาลี เพจ วอแหวนท่านชาย แหล่งรวมแหวนท่านชายจากอัญมณีหลากหลาย เราคัดสรรเม็ดยอด เกรดคุณภาพ ภายใต้งานดีไซน์ขึ้นตัวเรือนจากทีมงานช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี สินค้าเราพร้อมมีให้ท่านเลือก ทั้งแหวนพร้อมใช้งาน ทั้งเม็ดยอดอย่างครบครัน พร้อมงานซ่อมบำรุง ให้คำปรึกษาขึ้นตัวเรือน ภายใต้งบประมาณและแบบดีไซน์ที่ท่านพอใจ เราให้ความสำคัญและมุ่งเน้นความสุขของลูกค้าเป็นสำคัญ ภายใต้หลักคิดงานส่งต่อและแบ่งปันความสุข สินค้าเป็นสื่อกลางให้เราได้รู้จักกัน ผมบางอาลี ผมรับประกันความพึงพอใจ ซื้อกับผมท่านไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น ผมพร้อมดูแล และให้บริการท่านตลอดอายุการใช้งาน เสมือนดูแลให้กับคนในครอบครัว ร้านผมอยู่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ถัดจากหน้าหอนาฬิกาตลาดพลาซ่าหาดใหญ่ ถนนพูนสุวรรณ ปลายซอยตรงข้ามร้านทอง มีโอกาสผ่านมาทางนี้ อยากหาแหวนดีๆไว้ใช้งาน อย่าลืมนึกถึงเรา มาที่เราไม่มีผิดหวัง สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดจะไม่พลาดสินค้าและความรู้เกี่ยวกับแหวนและอัญมณี อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และช่วยประชาสัมพันธ์เพจ วอแหวนท่านชายของเราด้วยนะครับ เรื่องแหวนผู้ชาย ไว้ใจผม ผมบางอาลี รับประกันความพึงพอใจ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ